ทุกคนนี่มันเรือที่รบกับเอเลี่ยนหรือเปล่า USS Missouri BB-63 หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่า Mighty Mo เป็นเรือประจัญบานชั้นไอโอวาของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งเป็นเรือประจัญบานลำสุดท้ายที่สหรัฐสร้างเสร็จสมบูรณ์ ข้อมูลทั่วไป เป็นเรือประจัญบานชั้นไอโอวาเริ่มสร้างวางกระดูกงูเมื่อวันที่ 6 มกราคม คศ 1941 เข้าประจำการเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน คศ 1944 สร้างที่อู่ทหารเรือบรุกลิน นิวยอร์ก บทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ สงครามโลกครั้งที่ 2 เข้าสู่สมรภูมิในช่วงปลายสงครามในมหาสมุทรแปซิฟิก เข้าร่วมการรบสำคัญที่ อิโวจิมาและโอกินาวา
The guns are silent.
เป็นต้น
The great tragedy has ended.
จุดที่ สร้างชื่อเสียงที่สุดก็คือเป็นสถานที่ลงนามในสัญญายอมแพ้ของญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ
I speak for the thousands of silent lips forever stilled among the jungles and the beaches and in the deep
เมื่อวันที่ 2 กันยายนคศ 1945 ที่อ่าว โตเกียว ซึ่งเป็นการ สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ของสหรัฐ
waters of the Pacific
สงครามเกาหลี เป็นเรือประจัญบานเพียงลำเดียวที่ยังคงประจำการ
which marked the way.
อยู่เมื่อสงครามเกาหลีเริ่มต้นขึ้น
I pray that an omnipotent providence will summon all persons of goodwill to the realization
ทำหน้าที่สนับสนุนการยิงปืนใหญ่จากชายฝั่ง เ พื่อช่วยเหลือกองกำลังภาคพื้น ดิน สงครามอ่าวเปอร์เซีย
of the utter
ทำหน้าที่ยิงขีปนาวุธโทมาฮอกและปืนใหญ่โจมตีเป้าหมายในอิรัก ข้อมูลจำเพาะ ระวางขับน้ำประมาณ 45,000 ตัน ความยาว 270.4 เมตร ความเร็วสูงสุด 32.5 นอต หรือประมาณ 60.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธหลัก ปืนใหญ่ขนาด 16 นิ้ว หรือ 406 มิลลิเมตร จำนวน 9 กระบอก จัดเรียงในป้อมปืน 3 ป้อม ปัจจุบัน มิสซูรีถูกปลดประจำการครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 31 เมษายน คศ 1992 ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นเรือพิพิธภัณฑ์ และอนุสรณ์สถาน Battleship Missouri Memorial โดยจอดอยู่ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ รัฐฮาวาย เคียงข้างกับอนุสรณ์สถานเรือ USS Arizona ที่จมลงในเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ทำให้เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นและสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่ 2สำหรับสหรัฐ